สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับก็อยู่ช่องคาราโค Channel เองนะครับผม วันนี้นะครับตัวที่เราเอาขึ้นหัวแท้คือพุซซี่เนาะ
Wow!
ซึ่งผมว่าวันนี้เราจะมาลองลง infinite ดูนะครับผมเออว่ามันจะได้เว็บเท่าไหร่เหมือนกันเนาะก็วันนี้นะครับตัวที่เอาไปนะครับผมก็มีพุซซี่ใส่ออฟไฟนะครับผมแล้วก็มีลูฟี่ใส่ออฟลุงเหมือนเดิมนะครับผม ก็คาตาคุริใส่ออฟระยะ โจทาโร่โอเฮเว่น แล้วก็ไอดอลนะครับผมแล้วก็สปีดวากอน
Oh my God!
โอเคครับก็เลิกกันมาแล้วนะครับผมหน้าโกโจผมก็จะเป็นสีขาวเหมือนกับโทจิรอบที่แล้วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คูณสามเว็บไปเลยนะครับผมมันจะได้ตังค์ขึ้นมาไวๆนะ โอเคครับคาตาคุริก็วางครบแล้วนะครับแปดตัวก็วางเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับโจทาโร่ก็วางครบแล้วพุชชี่ก็วางครบแล้วลูฟี่ก็วางแล้วเหมือนกัน โอเคครับหลังจากนี้ผมก็จะอัพโจทาโร่ ตรงนี้ถึงขั้นหยุดเวลา
Okay.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้อัพลูฟี่ตันไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมดี อัพเกรด max ต่อไป พุซซี่ทีละตัวโอ้โหไอ้เหี้ย ดังมหาศาลเลยก็ตอนนี้ครับว่าเว็บหกสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเว็บเจ็ดสิบเนาะ โอเคมอนมันเริ่มบ้าเกมแล้วปรับคูณหนึ่งปั๊บ เริ่มหยุดเวลาแล้วดีกว่า ไม่ใช่ตัวนี้ นี่ครับก็หยุดเวลาดูก่อนนะครับผมว่าลองปรับคูณสองดูถ้าสมมติเรามันมันไม่ทันก็ปรับเป็นคูณหนึ่งเนาะ ทันอยู่แหละ คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าคลิปนี้ส่วนใหญ่ผมเป็นผมอธิบายหมดเลยมันอาจจะดูน่าเบื่อคลิปนี้อาจจะตัดแบบเร็วๆหน่อยเนาะแบบใส่แต่เสียงเพลงพูดน้อยๆเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่สบายนะครับผมเออเป็นน้ำมูกใช่พูดไม่ค่อยได้ก็เลยตัดสั้นๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาทำตัวอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับที่ลง Infinite นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมคลิปหน้าเป็นไรรอติดตามนะครับคลิปเราตอนนั้นบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคได้เรียบร้อยแล้วทุกคนชนะคลิปที่แล้ว